สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของคุณในเดือนมีนาคม 2565 นะคะ ชาวพฤษภคือผู้เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้เช่นกัน พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมนะคะเพื่อนๆ อย่าเอาไปตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะคะ ถ้าไม่ตรงกับ บางท่านเลย มินก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ดูเป็นแนวทางอย่างที่มินแนะนำก็คิดว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็ไพ่เป็น vice versa อ่านสลับกันได้ค่ะ มาฟังกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ The World The World นี้นะคะ เป็นไพ่ major ของใบสุดท้ายแล้วนะคะ และเป็นดาวเสาร์ด้วย อะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณเหน็ดเหนื่อยมา ถ้าใช่จะย้อนกลับมาแล้วมั่นคง แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ เขาจะ retire บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมาะไม่ควรกับเราออกไปจากชีวิตเรา หรือ The World นี้มันมาจุดสิ้นสุดของคุณจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วละชาวพฤษภนะคะ ความรู้สึกที่เสียใจเจ็บปวด ความรู้สึกที่อะไรต่างๆที่เราเจอมาล้วนแต่เป็นประสบการณ์ของเรา ตอนนี้คุณรู้สึก ให้คุณค่ากับตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง The World คือกลับมาให้ความเติมเต็มให้กับตัวเองมากกว่านะคะ บางคนคบหรือคุยกับคนต่างชาตินะคะ คนแดนไกลได้ด้วยหนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีโชคเนาะชาวพฤษภนะคะ คุณอาจจะได้คบหรือดีลนะคะ กับคนธาตุดินกันย์พฤษภมังกร Hierophant นะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะ Magician นะคะ แล้วก็ The Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์มี Wheel of Fortune 6ถ้วยนะคะ ตกตำแหน่งความคิดของคนคนนั้นนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขานึกถึงคุณ เขาอยากสื่อสาร อยากคุย อยากวนกลับมา The Sun นะคะ ตกตำแหน่งใบที่ 10 ด้วยนะคะ สิ่งใดต่างๆที่คุณทำมาจะนำพาซึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณจะเป็นคนที่สังคมให้การยอมรับนะคะเพื่อนๆ หน้าที่การงานก็โต ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ หรือคุณอาจจะเจอคนที่ เขามี นะคะความสุขมีมุมมองบางอย่างนะคะที่เข้าใจคุณมากขึ้น ในอนาคต The Empress เพศชาย ท่านชายคุณจะเจอเพศหญิงที่ อายุอาจจะเยอะกว่าคุณหรือคนคนนี้เขามีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีอะไรพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในหน้าที่การงาน แม้แต่ทั้งความรักเขาจะดูแลคุณนะคะอย่างดี หรือคุณเป็น Empress ก็ได้นะคะ ชาวพฤษภ คุณรักใครสักคนหนึ่งที่ผ่านมา คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ มั่นคงในความรักมั่นคง ในความรู้สึกเห็นไหมคะสี่ไม้เท้าบางคนคบกับใครมาตั้งนานมีลูกด้วยกันก็ได้ แต่งงานหรือไม่แต่งก็ได้นะคะ บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่คบกันนานอยู่กันมานาน สองถ้วยนะคะไพ่ตรงนี้มีใครสักคนหนึ่งจะวนกลับมา แล้วนะคะมารักคุณมากเลย ที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดคุณเสียใจ จนคุณรู้สึกว่าโอเคมันจบแล้วนะคะณตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วอยู่กับตัวเองให้ได้ แต่เขาก็วนกลับมาเพราะเขาเห็นเรามีคุณค่าเป็น The Empress นะคะ แต่ของเรามักจะอยู่เฉยๆแล้วนะคะ เราไม่ได้ดิ้นรนเราไม่ได้ โหยหาเท่าไหร่แต่ความห่วงใยความคิดถึงอาจจะยังอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ มินขอดูนิดนึงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะนำพา ถูกไหมอ่ะคุณอาจจะอธิษฐานขอพรแผ่เมตตาให้เขามีความรู้สึกที่หวังดีให้เขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้เนาะคุณรู้สึกรักใครมากมาย ที่คุณอาจจะ แม้เราจะห่างกันไปนะคะเพื่อนๆแม้เราจะหันหลังให้กันแล้วแม้เราจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเคยมีไหมคะที่เราผูกพันกับใครสักคนหนึ่งเราคิดถึงเขาอยู่ตลอด นะคะหวังดีกับเขาอยู่มาตลอดมินขอดูนะคะอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ5ดาบนะคะความรักความสัมพันธ์นี้มีการ ขัดแย้งกันทางด้านความคิดก็ได้นะทัศนคติไม่ตรงกันหรือบางคนมีปัญหานะคะระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหาหรือพวกเรานี่แหละค่ะมีปัญหากันแล้วห่างกันออกมา The Fool นะคะความรักความสัมพันธ์นี้แน่นอนละต่างคนต่างอยู่แล้วต่างคนต่างทำด้วยหรือต่างคนต่างไปค้นพบสิ่งใหม่ๆไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว ที่ผ่านมานะคะเราอาจจะอยากหลุดจากบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะหรือ The Fool นี้มันหมายถึงเราเจอใครสักคนที่เขาไม่ได้หยุดอยู่กับเรานะคะเขาไปเรื่อยๆรักใครเรื่อยๆไม่ว่าเราจะทุ่มเทเอาใจใส่ดูแลดีแค่ไหนตัวเขานะก็ทำเหมือนเราไม่มีคุณค่า10ถ้วยนะคะความรักที่ผ่านมาบางคนอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันมานานนะคะแต่งงานกันก็ได้หรืออยู่กันมานานคบกันจนมีความผูกพันก็ได้นะคะตรงนี้เนาะ1ดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน คุณอยากได้ความจริงคุณอยากได้ความชัดเจนและคุณมีเป้าหมายของการดำเนินชีวิตของเรานะคะเหมือนดวงดาวเดอะสตาร์ที่เรานะคะคาดหวัง ว่าจะอยู่ร่วมนะคะกับคนคนหนึ่งที่เราทุ่มเทแรงใจให้เขารักเขามากมายนะคะเพื่อนๆรักจนรักเราจน เรารักเขาจนเหนื่อยค่ะคุณเห็น The Empress ไหม The Empress นี่แฝงอะไรคุณรู้ไหมคะแฝงไปด้วยความรักของเรารักคนอื่นมากมายจนลืมดูแลตัวเองลืมดูแลหัวใจตัวเองแต่ณตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะคุณมั่นคงแล้วจิตใจเข้มแข็งขึ้น อดีตที่ผ่านมานะคะ The Lover คุณอาจจะคุยกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนความรักของคุณอยู่ท่ามกลางคำรักสามเศร้านะคะเราไม่ได้มีกันสองคนมีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม ตรงนี้คุณอยากเคลียร์อยากจบแต่มันไม่ได้จบเนาะที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าคุณถอดใจอะถ้วยมันไม่ได้ล้มนะสำหรับนี้ นะคะสิ่งใดที่คุณก่อร่างสร้างมาหรือคบกับเขามานานคุณถอดใจละนะคะมันรู้สึกว่าว่างเปล่ากับสิ่งที่เรา ลงทุนลงแรงหัวใจความรักที่มีมากมายมันกลับไม่เติมเต็มให้หัวใจเรา มันเหมือนพระจันทร์หม่นหมองมันเศร้านะเพื่อนๆคุณเลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ทั้งที่ยัง รู้สึกรักนะ The Hermit นะคะชาวกันลัคนากันเนาะความรักนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเอามาทบทวนนะคะว่าสิ่งใดก็ตามที่เราให้ไปแล้วนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เราลงทุนไปแล้วได้กลับมากับความเสียใจความเจ็บปวดนะคะความน้อยเนื้อต่ำใจเนาะคุณรู้สึกว่าคุณนิ่งดีกว่านะคะ คุณคิดทบทวนในความรักความสัมพันธ์ดีกว่า มันเป็นความรักที่ทั้งทุกข์นะคะเพื่อนๆ ทั้งทุกข์ทั้งเสียใจทั้งเจ็บปวดเราก็ยังยึดถือไว้อดีตที่ผ่านมาเรารักใครสักคนที่เราถือเขาไว้แน่นเลยนะคะทั้งที่เราเจ็บอะเนาะ มาดูกันว่านะคะคนที่คุณรักคนที่คุณคบคนที่คุณคุย เขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณบ้างชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น6ถ้วยนะคะโยกกับ8ไม้เท้าเขาอยากสื่อสารกับคุณเขาอยากกลับเข้ามาในวงจรชีวิตคุณอีกเขาคิดว่าคุณนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขาเขาคิดว่าคุณเป็นเอ็มเพรส รักเขาดูแลเขาได้ดีที่สุดในวันที่ผ่านมาเขาอาจไปเจอสิ่งต่างๆมากมายมันเลยเกิดการชั่งใจมันเลยเกิดการเปรียบเทียบนะคะที่แล้ว และแล้วเขาก็รู้ว่าคนที่ เขานะคะรักเขาได้มากที่สุดดูแลเขาได้มากที่สุดคือคุณในวันที่คุณอาจจะไม่ต้องการเขาแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าคุณอยู่ตัวเองได้แล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกันว่าเขาคิด ยังไงกับคุณบ้าง สองไม้เท้าเป็นการรอคอย รอที่จะติดต่อรอที่จะสื่อสารกับคุณนะคะเขาเหมือนลอยออกมาเขาเหมือนมองอนาคต มองไปข้างหน้านะคะว่าเคยมีคุณ เมื่อก่อนก็ได้นะจัตติกนะคะที่เราเคยมีกันและกัน คบกันมาระยะยาวจัตติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่อยากหย่าไหมคะมีคนที่แต่เขาไม่อยากหย่านะคะในไพ่ในมุมมองนี้เขาเหมือนอยากกลับมาเพื่อตัดสินใจเลือกคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดก็ได้นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนมีใครส่องใครอยู่หรือเปล่าคะในนี้เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะ6ไม้เท้านะคะเป็นความรักที่ระยะยาวคนคนนี้เขานึกถึงคุณว่าที่ผ่านมาคุณเขาคบกันมายาวนานเอาใจใส่ดูแลเขาดีทุกสิ่งทุกอย่างณตอนนี้เขาอยากกลับมาเพื่อเอาชนะใจคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ The Magician นะคะ กลับมาเพื่อปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง วนกลับมาเพื่อแก้ไขปัญหานะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เป็นความรู้สึกว่ามั่นคงในจิตใจเขา คุณกับเขาอาจจะคบกันระยะยาว หรือคนคนนี้ ถ้าเป็นคนโสดเขาเจอคุณ เขาจะรู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณก็ได้นะ ไพ่ตรงนี้นะคะ หรือสี่ไม้เท้าคือมองอะไรไปข้างหน้า วางแผนอนาคตร่วมกับคุณ8เหรียญ ความรักความสัมพันธ์เขารู้แล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใส่ใจเขาได้มากที่สุด คุณเห็นไพ่ไหมคะ8เหรียญสำรับนี้คือการตอกเหรียญอย่างพิถีพิถันในทุกๆวัน คุณมีความเอาใจใส่คนรักของคุณ ดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่าง มาณตอนนี้ทำไมเขาเพิ่งรู้ เพิ่งตื่นหรือไงคะ <laughs> นะคะ ที่ผ่านมาทำไมทำดีมากมายนะ กลับมองไม่เห็น เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย 2ถ้วยเห็นไหมคะ เขารู้สึกว่าเขารักคุณมากตอนนี้ นะคะ เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยดีที่สุดนะคะ อยากวนกลับมานะคะ เพื่อเอาชนะใจคุณอยากเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆนะคะ ไพ่ตรงนี้เนาะ นะสิงห์ลัคนาสิงห์อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา นะคะ บางคนอาจจะมีลูกด้วยกัน อยากมาปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น บางคนแตกต่างกัน ทางด้านอายุนะคะ บางคนไกลกัน หรือเมื่อก่อนอยู่ใกล้ก็เข้าใจกันไม่ได้ ณ ตอนนี้มีความที่อยากจะกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น คนคนนี้เขาจะยอมศิโรราบให้คุณนะคะ เหมือนสิงโตเห็นไหมนะคะ ที่จริงคุณไม่ได้ทำอะไรหรอก สิ่งที่คุณทำคือความรัก ความหวังดี ความเอาใจใส่เขา ดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นผู้ให้ รักเขามากกว่ารักตัวเองอีกบางคน เพราะว่าเดมเพชรมันแฝงไปด้วยแบบนั้นจริงๆนะคะ แต่ณตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ใช่ อยากกลับมาเพราะคุณ ดีแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องการงานก็เติบโตประสบความสำเร็จเหมือนคุณมีความสุขคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อก่อนคุณอาจจะหงอยเหงาเศร้าสร้อยนะคะ ตอนนี้สวยทุกอย่าง ดูแลตัวเองนะเนาะนะคะ เขาเครียดมากค่ะเพื่อนๆ เครียดนะคะ รู้สึกกังวล รู้สึกคิดเยอะคิดมากนะคะ กลัวคุณไม่รับนะคะ กลัวคุณใจแข็ง กลัวคุณเด็ดเดี่ยว เพราะว่าตอนนี้คุณไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ไพ่ตรงนี้เขาสื่อสารอยากจะบอกว่า ถ้าจะกลับมาตอนนี้คุณต้องรู้ทางสัจธรรมและธรรมชาติของตัวความรักแล้วเราว่าถ้ากลับมาแล้วมาไม่จริงจังมาไม่ชัดเจนมาเล่นๆ มาแล้วทำให้ฉันเจ็บให้ฉันเสียใจ ชาวพฤษภไม่เอาแล้วนะคะ 1ดาบคือยื่นมาแล้ว คุณต้องชัดเจนจริงใจนะคะ ปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวตนใหม่นะคะ ไพ่ตรงนี้เขากลัวเขากังวลแบบนั้นละค่ะ มีนขออนุญาตเก็บนะ ทีนี้มาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ 6ถ้วยนะคะ มีคนเก่าๆ มีคนที่เคยห่างไป เพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมนะคะ หรือใครก็ตามที่ห่างเหินออกไปนะคะ เพื่อนๆ มีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกเสียใจอะไรอาวรณ์ตัดคุณไม่ขาด หรือคุณก็ได้นะที่นึกถึงแต่สิ่งเก่าๆนะคะคนเก่าๆที่เราเอา ออกจากหัวเอาออกจากความคิดเอาออกจากจิตใจไม่ได้นะคะ แต่ว่า action นี้มีคนบางคนกลับมาหาคุณ The Star กลับมาในเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณเยียวยาหัวใจตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่างๆมันผ่านกระบวนการเจ็บปวดเสียใจมาหมดแล้วณตอนนี้คุณอยู่ได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ The Emperor นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคนต่างชาตินะคะ The Sun King ถ้วย 8เหรียญ 2ถ้วย Hierophant นะคะ ชาวพฤษภนะคะ ช่วงนี้จะชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมมากขึ้น หรือได้พบครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะแนวทางให้นะคะ คุณจะปล่อยวาง คุณจะปลงได้มากขึ้น ใช้ธรรมะนะคะ เยียวยาหัวใจตัวเอง ใครสักคนจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Judgment Judgment นี่เป็นไพ่ของผลการกระทำนะคะ ไพ่เวรกรรมนั่นแหละ แต่เป็นผลการกระทำ ชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าใครกลับมาช่วงนี้คุณจะดูการกระทำเป็นหลัก หรืออดีตที่ผ่านมาคุณทำชาวพฤษภเจ็บแค่ไหน ความดีความงามทำได้มากน้อยนะคะ กว่ากันไหม คุณจะมองตรงนี้ถ้าคุณทำสิ่งดีๆ ทำสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่น่ารัก นะคะ เขาจะให้อภัยและให้โอกาสนะคะ ไพ่ตรงนี้มันเป็นอย่างนั้น หรือบางคนนะคะ ความรักนี้มีบุญมีกรรมต่อกันนะคะ เชื่อมโยงถึงการจิตวิญญาณที่ตัดกันไม่ขาด คนเก่าๆจะกลับมานะคะ เพื่อรักคุณ เพื่อมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่าง เพื่อมาขอโอกาสใหม่ๆจากคุณในวันที่คุณรุ่งเรือง ในวันที่คุณประสบความสำเร็จ ในวันที่คุณอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ ชาวพฤษภ ไพ่ตรงนี้เข้ามา เขาจะกลับมาเพื่อเอาชนะใจคุณเพื่อยอมคุณมากขึ้น นะคะ ไพ่ตรงนี้เขาก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำถ้วยมันล้มนะคะ คนเก่าๆจะกลับมา ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมันเหมือนว่า คุณยังนึกถึงแต่บางคนบางสิ่งเก่าๆที่เคยเจ็บปวดเคยเสียใจ คุณไปมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงานใหม่ๆนะ เห็นไหม ไพ่ตรงนี้นะคะ คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินการเงินคุณดีด้วยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จบางคนจะสอบรับราชการนะคะ ก็ผ่านนะคะ น้องๆนักศึกษาก็สอบผ่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยไพ่ตรงนี้ หรือคุณประสบความสำเร็จบางคนนะคะ จะได้รถใหม่ได้ด้วยนะ ปีนี้นะคะ เห็นไหมคุณขมักเขม้นในการทำงานในการหาเงิน ส่วนความรักนะคะ คุณคิดว่าคุณมองอะไรไปข้างหน้าดีกว่า ถ้า อะไรที่มันไม่ชัดเจนที่ไม่ตอบโจทย์นะคะที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังไว้ The Star เราทุกคนย่อมมีความหวังในความรักนะคะที่ จะต้องเป็นในแนวทางที่เราต้องการมั่นคงกลับนะคะถ้าเจอใครแล้วมาสร้างความมั่นคง คบกันระยะยาวคุณก็อยากได้แบบนั้นอยู่มาแล้วศีลเสมอกันนะคะคบกันแล้วเป็นอย่างนี้คุณก็ หวังถึงตรงนี้แต่จะมีคนเข้ามาแหละนะคะมันขึ้นอยู่กับคุณส่วนคนโสดนะคะส่วนคนที่มีปัญหาคนที่ห่างเหินไปมีโอกาสกลับมา รักคุณมั่นคงกับคุณขึ้นเขาจะยอมคุณทุกอย่างปรับตัวปรับใจเพื่อปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเพราะที่ผ่านมานะคะเขาอาจจะจบกับคุณหรือไปมีคนอื่นแล้วมันไม่ได้ดีเท่าคุณ เพราะในหน้าไพ่เนี่ยคือคุณที่ทุ่มเท ให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างณตอนนี้เขารู้แล้ว ที่คุณทำให้เขานะคะเขาจะกลับมาในวันที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้มีอะไรคุณไม่ได้เจ็บไม่ได้เสียใจแล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะแล้วก็ ขึ้นอยู่ว่าผลการกระทำที่ผ่านมานะคะเขาทำเราเจ็บเราเสียใจมากแค่ไหนแล้วเขาจริงใจกับเราไหมเขาพยายามเพื่อเราไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวมินขอดู เลขเด่นเลขมงคลชาวพฤษภบ้างนะคะ เลขเด่นเลขมงคลนะคะตรงนี้ The Sun นะคะ ไนท์ถือเหรียญ6เหรียญ1ดาบนะคะเพื่อนๆ ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น5ไม้เท้า ไพ่ตรงนี้นะคะที่มินเห็นอยู่เนาะ มี1นะคะมี1มี6นะคะหรือมี1มี9นะคะไพ่ตรงนี้แล้วก็ มี7ด้วยนะคะ แล้วก็ เลขทะเบียนรถของคุณด้วยนะคะ มินเป็นแค่แนวทางนะคะมินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ ไนท์ถือถ้วยนะคะ1เหรียญ8ไม้เท้า ได้ Chariot นะคะ The Empress ความรักนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณเป็น Empress นะคะคุณไม่ต้องวิ่งตามหาใครหรอกค่ะชาวพฤษภลัคนาพฤษภทำในสิ่งที่คุณทำเหมือนที่คุณเป็นตอนนี้รักตัวเองดูแลตัวเองการที่เรารักใครมากดูแลจนลืมดูแลตัวเองนะคะมันเป็นความรักที่ ยิ่งใหญ่สำหรับบางคนแต่สิ่งที่คุณทำที่ผ่านมาเขารู้เขาเห็นคุณค่าของคุณแล้วเขาถึงยอมนะคะมาขอโอกาสจากเรานะคะเราไม่ต้องวิ่งตามใครนะคะจะมีคนวิ่งตามหาเราเองถ้า นะคะถ้าเขารักเราและเป็นคู่ของเราไพ่ใบนี้มีคนมาง้อมาขอโอกาสนะลดศึกมันหมายถึงว่าต้องดูตัวเขาคนนั้นแล้วเขาจริงใจกับเราแค่ไหนพยายามเพื่อเราแค่ไหนนะคะขอบคุณมากมายค่ะชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะดูแลตัวเองนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ID Line และค่าครูมินก็ทิ้งไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้อย่างละเอียดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้มินนะคะ สวัสดีค่ะ